นู่นเจ้าโบ อันนั้นเจ้าโบมาหลับ
ตรงชอบตัวไหนครับ
ที่มันชอบตัวนั้น
ตัวนั้นทำไมชอบตัวนั้นล่ะครับลูก
ตัวนั้นอัน ตัวนั้น มันหลับ
อ๋อตรงก็เลยชอบตัวหลับใช่ไหมลูก
หนูอยากแบบนี้
กินเหรอเราจะกินวัวเหรอ
อยากกินวัว
กินโบกินกี่ตัว
กินสิ วัวอันนั้นไม่อยากเลยอ่ะ
อ๋อบอกให้วัวหลับจ้ะลูก
วัว ไม่ตื่นเลย
วัวหลับได้เลยครับบอกดิลูก อะทำอะไร
อยากเป็นรถตากาม
บ้านไปไหนครับ
อยากปั่นไป จะไปหาตาปี้
หาตาบี้เหรอไปไปไป
ตาปี้อยู่ไหน
ตาบี้อยู่บ้านเขา
อยู่บ้านเขาที่ไหน